สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Royal Casino นะครับ ก็อยู่กับมหาศึกชิงบัลลังก์นะครับ ตัวนี้ก็กว่าจะบวกได้นะ อันนี้ก็เล่นหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแล้วผมเล่นได้นะ อ่ะตัวนี้ก็ซื้อ วี พี ไปนะครับ เดี๋ยวขอดูแพ็คก่อน แพ็คที่ผมซื้อนะครับ อันนี้ เก้าสิบ บาทนะ เก้าสิบ wallet นะครับ แพ็คมันอยู่ไหนวะเนี่ย แพ็คแพ็ค อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใหม่ก่อน แพ็คมังกร ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ว่าผมซื้อไป เก้าสิบ บาทนะครับ มันจะ วางตัวได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวมังกรตัวนี้ได้นะครับ นี่ก็เล่นไปเนี่ยกว่าจะบวกนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าบวกก็บวกเร็วนะ ถ้าถ้าลดก็ลดเร็วเหมือนกันนะครับ ตอนที่ผมเติมไปเนี่ยมันจะ เติม เก้าสิบ บาทได้ ห้าแสน ห้าแสนชิปนะครับ แล้วก็ได้มังกรนะครับ ตัว หนึ่งพัน เนี่ยก็ หนึ่งพันคูณคูณร้อยนะครับ มันก็เท่ากับ หนึ่งแสน นะ ที่โอกาสจะได้นะครับ ก็ประมาณนี้ มีตัว ห้าสิบ อีก สอง ตัวนะครับพ่นไฟมังกรนะ ในส่วนของการวางนะครับ อันนี้ผมไป ไปดูที่เขาเล่นมานะครับ เขาใช้มังกรสี่ตัว แล้วก็ จะเป็นตัวธนูตัวหนึ่งแล้วก็ แต่ว่าเขาใช้ตัวธนูสองตัวนะครับ ผมใช้มังกรสี่ตัวนะ จะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ จะให้มังกรยิงเฉพาะอีกฝั่งหนึ่งเลย ในส่วนของตัวธรรมดาก็ยิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะได้กระจายกันนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะครับ ของผมน่าจะยังขายมันได้อีกสองวันนะ กลัวแบบว่าจะเล่นหมดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เล่นไปเรื่อย โอ้โห มีคนบวก หนึ่ง เอ็ม ละ เมื่อวานนี้เห็นเขาเล่นยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยลองจัดตามนะ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเขาเล่นแบบนี้แหละ วางแบบที่ผมวางนะครับ เขาบวกไป สิบแปด เอ็ม นะครับ ก็เลยลองทำตามบ้าง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็หมดนะครับ เพิ่งมาบวกอ่า ตอนนี้นะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของมหาชิกมหาศึกชิงบัลลังก์นะครับ อ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ยัง วี สิบสอง อยู่ ก็พยายามเร่งให้มันเป็น วี สิบสาม นะครับ ในส่วนของการขายชิปเนี่ยก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยัง เอ็ม เท่ากับ หนึ่งร้อย นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ